ตู้ไอติมนะครับเจอแล้วนี่ เราไปหาเจ้าของร้านดีกว่าครับ
โอ้โห ร้านเก๋มากสองคนพ่อลูกนี้นะครับมาสัมมากรเขาบอกว่าร้านพี่ก้อยเปิดแล้วเสร็จแล้วมาบ้านเพื่อนแล้วยืมจักรยานเขาขี่มาหา
ครับ
โอ้โหเก๋มากเลยเก๋
กันสองคนด้วยกัน
ดึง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 มาถูกทางแล้ว
ดึงดึงมา
เป็นไงบ้างคุณผู้ชมนะดูสิฮะ
ครับ
Saranya
นี่แหละคนที่
ก็เอ๊ะแต่ก่อนนี่ก็
ยังส่งเสริมสวัสดิ์อยู่ด้วยค่ะ
ไม่สมัยก่อนนี่เขายาย่าไม่ใช่เหรอ
ยะหยายะหยา
ยาหยายาห
ยะหยา
อ่า
ยาเออ
ยะหยานี่คือชื่อเล่นจริงๆของพี่ก้อย
ชื่อชื่อเล่นชื่อเล่นไม่จริงค่ะชื่อเล่นมีหลายชื่อ
อ๋อมีหลายชื่อแล้วยะ
ใช่ใช่
แต่เพื่อนๆเขาที่รู้จักกันเขาจะเรียกยาหยา
หยานี่คือยังไงฮะ
ใช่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 แต่เป็นเป็นเอ่อที่บ้านเรียกก้อยนิ้ว
บางคนอ่า
อ๋อ
อ่
ก้อยนิ้วก้อยเป็นลูก
ที่มันเรียกก้อย
า
คนเล็ก
ก้อย
ลูกคนเล็กก็เลยเป็นก้อย
ถูก
ดี
อย่างเงี้ย
ต้อง
นะ
อืม
ดีกัน
ครับ
โอเค คุณผู้ชมครับเรามีโอกาสได้มาร้านตู้ไอติมของคุณ
<laughs> ครับผม
Saranya อย่างที่แมปเข้าไปแมปไปรู้มาจากใครนะวันนั้นแมปมาบอกกับพ่อ
ก็วันนั้นเราเปิดเพลงไงสองเวลาในรายการของเราแล้วเราก็อัปเดตกันบอกว่าเนี่ยตอนนี้พี่ก้อยก็มีร้านไอติมอยู่
เออ เออเออเออ
อ่ะแล้วรู้ได้ไงแม็กรู้ได้ไง
ก็เลยหาข้อมูล รู้แหมดังจะตายร้านนี้ลงหนังสืออะไรเยอะแยะเลยนะฮะ
อ่ะโอ้ จ้ะจ้ะจ้ะ
ส่วนไอ้เจ้าพ่อเนี่ยทำไมรู้ไหมครับพอรู้ว่าก้อยเป็นไอติมป้าพ่อบอกทันทีสองเด้งได้เจอกับน้องเก่าแล้วได้เจอสองได้กินแน่ๆวันเนี้ย
คือเรื่องกินเนี่ยมาก่อนจริงๆไอ้เรื่องกินเนี่ยมันพุ่งมาก่อนนี่จริงๆแล้วอ่ะเดี๋ยวเชิญพี่ก้อยมานั่งมานั่งคุยกันหน่อยนี่เราเห็นบรรยากาศร้านกันแล้วนะครับมีตู้ไอติมและมีขนมด้วยแต่ว่าเดี๋ยวจะมาคุยกันตอนตรงนี้
อย่างหลังสำคัญกว่าใช่ไหมอย่างหลังสำคัญกว่า อ่าได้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  ตรงนี้เนาะ
เอาเลย
ได้
คนที่ไม่เจอกันนานๆดูสิครับว่าเราจะขุดคุยหาเรื่องอะไรมาคุยกันได้บ้างเนี่ย
หนีก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคุย
จะจะขุดคุยอะไรกันขนาดไหนนะพี่ก้อยเองจริงเรื่องการร้องเพลงเนี่ยชอบตั้งแต่เด็กๆเลยครับ
เออ
เด็กๆก็ร้องเพลงแล้ว
อืมเด็กมากเลยปสองปสอง
เด็กน้อยปสอง ฮะ
ร้องเพลงแล้ว
ร้องเพลงร้องเพลงแบบแม่ชอบร้องเพลงให้ฟังก็ร้องตาม
อ่าฮะ
ฮะ
แล้วร้องทีไรคนชมทุกทีพี่
อืม
นะนะ
แล้วเราก็ไม่รู้หรอกว่าอย่างนี้เหรอคือร้องเพราะเพราะเราก็ร้องธรรมชาติของเรา
ถูกถูกอ่าฮะ
อย่างเงี้ยเราก็เอ๊ะคนชอบชมก็พอคนชมเราก็ชอบร้องสิเพราะคนชมอ่ะ เราก็
เป็น
อืม
ร้องทุกเพลงร้องนู่นนี่นั่นเพลงไทยเพลงฝรั่งร้องหมด
เด็กอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่า
อืม
ค่ะก็โตมากับเพลงก็ฟังเพลงฟังเพลงพี่ฟังเพลงใครเปิดใครเปิดก็ฟังหมด
ฮะ
วันนี้นี่แม็ไม่ไม่เคยคิดคือจริงๆแล้วเนี่ยเห็นพี่ก้อยก็ร้องเพลง
ว่าเลย อืม
นะฮะแต่ว่าไม่เชื่อว่ามาเจอแล้วพี่ก้อยเป็นคนปรี๊ดมากนะฮะดูเป็นคน alert สุดๆเลยอ่ะ
นี่ตกลงชมหรือเปล่าเนี่ย
<laughs> นี่คือชมสิครับเป็นคนที่แบบ active ยังดูแบบมีพลังมากมายถึงแม้ว่าคุณจะแบบ
อ๋อแล้วฟังเพลง Saranya มาเปล่า
ฟังสิครับสองเวลาก็พอแล้ว
อ๋อมีหน้าเรามีมีคุณภาพโตมาอย่างมีคุณภาพอย่างนี้เพราะฟังเพลง
โอ้
Saranya
ย
ลูกพ่อลูก
โอเคเลยโอเค
อย่างนี้
พ่อ
โอเค
ส่งเสริมกันเลยนะอย่างนี้
โอเค
ก้อยจ๋าถามนิดนึงเถอะแฟนๆทั้งหลายเนี่ยนะที่อยู่ในช่องมาจังเนี่ยนะ
ครับ
True Vision แปดสิบสองเนี่ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่ผมว่าแบบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรู้จักก้อยทั้งนั้นเลยอ่ะเรื่องราวของเพลงที่ก้อยร้องไว้เพลงดังในยุคนั้นมีมากมายตั้งแต่แบบเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราเล่นอะไรสอง
ใช่ ก็ที่เราเล่นสองเวลาสองเวลาก็
เออ
สองเวลาก็พอแล้วเนี่ยนะ
พอแล้ว
สองเวลานี้แบบมันโดนที่สุดแล้วอ่ะ
ก่อนจะนอนคิดถึง
เออ
นะฮะ
มันเมื่อไหร่ก็ไม่มีตกยุคเมื่อไหร่ก็ไม่มีตกเทรนด์นะเพลงในสไตล์ที่ก้อยร้องไว้ในยุคนู้นนะจริงๆแบบ
ใช่
groove ของมันแบบจึงจึงจึงเหมือนกับจังหวะที่แบบซ้อมเว
เขาเรียกสลูสลูปี้ใช่ไหมพี่จังหวะนี้เขาเรียกสลูปี้
สนุก
จริงเหรอ
สนุก
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนะถ้าสรุป
มันเป็นจังหวะหนึ่งไงพี่
อ่า
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะถ้าเผื่อจะเอาแบบมาเทียบกับส่วนของ Hang on Sloopy นะตึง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 ตะตักตึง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 ก็ใช่
ตึงตึงตึง
ก้อยลองร้องสองเวลาเข้าไปเด็ก
ถึงแม้เราจะห่างกันไป
จริงๆเหรอใช่วะ
ฉันก็ไม่หวั่น
ชู
ตึงดึง
รับปั๊บตึ๊ดตึ๊ด
ตึงดึง ตึงดึงตึงตะตึง
ถึงแม้
โอ้ใช่จริงๆ
เราจะอยู่ไกลกันก็ไม่เหงาใจ
โอ้โห
ใช่คุณผู้ชมใช่ใช่เลย
โอ้โห
คือถ้าไม่ได้ฟังจากปากก้อยเนี่ยนะเราไม่ได้คิดไปไงแต่เรา tempo เนี่ยเราตามอยู่แต่พอก้อยพูดคำว่า Sloopy ใช่
สนุปปี้อะฮะ
สลูปี้
Sloopy
อ๋อส
ส
Sloopy
นุปนึกว่าสนุปปี้นี่
ลูปี้
สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีเพลงดังมากๆนะเป็นเพลงสากลชื่อ
มันก็ไม่ใช่นะเพลงเหรอ
Hang on Sloopy Hang on Sloopy Sloopy Hang on to the to the
เนี่ยแต่แบบคุณ จังหวะเนี้ยจึ๊ดจึ๊ด
to the อ่า
ไม่รู้จักเลยเพิ่งเคยได้ยินตั้งแต่เกิดมา
แล้ว มาอีกแล้วมุกนี้อีกแล้วมุกนี้ไม่เล่นไม่เอา
ไม่ได้
โอเคแต่เมื่อกี้ขยับปากร้องเฉยเลย
แต่จริงๆแล้วพี่ก้อยเองเนี่ยก็มีเพลงที่แบบเวลาเศร้านี่ก็เศร้าน้ำตานี่แบบแต่ว่าอยู่คนเดียวจะนองอยู่คนเดียวใช่ป่ะจะเป็นสไตล์แบบว่า
มันก็ต้องมีมันก็ต้องมี
จริงๆเป็นคนโหด
เจ็บเองอะไรนะ
โหด
โหดนะครับ
โหด
ยังไงครับพี่
เห็นเห็นเห็นสวยๆอย่างเงี้ยค่ะโหด
เห็นสวยๆแล้วโหดนะคะสวยด้วยโหดด้วย
สวยโหดยังไงวะเนี่ยนึกไม่ออก
อย่างนี้ผมก็โหดเลยครับเนี่ย
โอ้ยไม่ใช่
นี่โหด
ก็โหดเลยนะ
แบบก็เวลามันแบบเศร้าแบบแต่ว่าเป็นเพลงเศร้าที่เราไม่ทำร้ายใครนะมันจะจะแบบโอ๊ยก็ฉันผิดเองที่ฉันไปรักเขาอะไรเงี้ยดูน้ำเน่านิดหน่อยพี่แต่ว่าจริงๆเรื่องจริงๆเนี่ยเป็นคนที่ไม่ไม่ก้าวร้าวในเพลง
อ๋อแต่ก้าวร้าวกับคนข้างๆ
เข้าใจเข้าใจ
ไม่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่
ไม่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 
ขอบคุณมาก
เออ เข้าใจแล้วคืออืมอารมณ์เพลงเนี่ยยังไงก็แล้วแต่เนี่ยถึงแม้จะมีจังจังหวะเวลาที่เขาจะค่อนข้างอยากจะแรงขึ้นมานักร้องมันต้องเสนอหลายๆมุมถูกไหมครับแต่ว่าไม่ก้าวร้าวผมชอบคำนี้
ไม่ก้าวร้าวได้ไหม อือฮึ โอเคนั่นคือเรื่องราวของงานเพลงของพี่ก้อยแต่ทีนี้กับงาน
เออผมอยากรู้เรื่องเรื่อง
เนี่ยเนี่ยเราเราเห็นทำเนียบเพลงของพี่ก้อยนั่นคือ
ทำเนียบขอบคุณค่ะก็ดูเยอะ
มีทำเนียบเลยนะ โอ้โหมีมากมายหลายชุดเพลงฮิต
ยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่อัลบั้มตั้งแต่ร้องเพลงมา
ว้าว
สามร้อย เศษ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 เพลงที่อัดเสียง
กว่า
อืม
สามร้อยกว่าซิงเกิลที่ตัดมาเป็นซิงเกิลและยี่สิบกว่าอัลบั้ม
ใช่หมายถึงว่าตัวเพลงค่ะค่ะค่ะ
นี่อันนี้เป็นอัลบั้ม รวมเพลงออกมาครบรอบยี่สิบ
ครบรอบยี่สิบปี
ปีเลยบันทึกเสียงใหม่เรียบเรียงใหม่ทุกเพลงอันนี้แบบที่พี่ก้อยบอกว่าเป็นมีมีแซกโซโฟนอ๋อไม่ใช่
ใช่ค่ะ ทำทำเอง มีแซกโซโฟนคือ
อันนี้ใช่ไหม
ครบรอบยี่สิบปีนี่คือปีอะไร
อ่ะ
ย้อนจากวันนี้ไป
สองปีที่แล้ว
อ๋อสองปีที่แล้วอ๋อ
สองปีที่แล้วนี่ออกมาปีห้าสองใช่
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบเพลงสุดฮิตสิบสามเพลง
อันนี้คือทำเองนะพี่
นี่ทำ
ทำเองเหรอ
ทำเองค่ะ
ทำเองหมายความว่าไงครับพี่ก้อยหมายคือว่ารวมเองรวมเอง
ก็คือก็คือก็คือเอ่อ ก็ไปซื้อลิขสิทธิ์เพลง ของแกรมมี่มามาร้อง
อ๋อ
คือ
ฮะ
เจ้าตัวที่ร้อง
ไม่
จริงๆ
เพลงไปซื้อลิขสิทธิ์เพลงมาอีกที
ซื้อ ไปซื้อเพลงมา
อ่ะจริงๆก็คือเราต้องเคารพเจ้าของลิขสิทธิ์
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ในในเรื่อง
อยู่
เออเออ
อ๋อ
ค่ะมันเป็นเรื่องของ
ธุรกิจ
ใช่ใช่เราก็อยากจะทำอัลบั้มคือเรา ยี่สิบปีมีคนสะกิดว่าเอ้ยเอ้ยยี่สิบปีแล้วทำอะไร
นะยี่สิบนะอืม
ก็เลยเอออยากจะให้ sound ที่ แปลกตรงที่เราเองสมัยก่อน
อ่า
แปลกตรงที่หัวใจ
อยากให้มันยังอยู่ปัจจุบันนี้ยังฟังได้อีกสักยี่สิบปีก็โอเค
มัน
ก็เลยทำ
มันเป็นของของเรามันเป็นเพลงที่เราร้อง
ใช่ก็เลยทำออกมาเป็น เอ่ออยากจะอัปเดต sound อย่างที่เราต้องการก็เลือกเพลงออกมา
อืม ครับ
ค่ะเลือกเพลงแล้วก็แล้วก็ทำออกมาอย่างที่เราชอบปัจจุบันเราอยากร้องแบบนี้
อืม อ่าอ่า
อืมอืม
แต่
อ่า
อืม
แฟนๆยังร้องตามได้อยู่นะ
ดีนี่แคร์เนี่ยเขาจะเป็นคนแคร์แฟนตลอดเออ
เราเราเรายังนึกถึงแฟนเรายังแคร์เออ
อืมอุ้ยรักเขาพวกแฟนๆรักเขา
เออฮะ
แล้วก็ก็เลยทำอัลบั้มนี้จริงๆเอ่อตั้งแต่
ฮะ
หกเจ็ดปีที่แล้วที่ออกมาเนี่ย
ครับ
ก็ก็ happy นะคะทางแกรมมี่ก็ดีกับเรา
อืมฮึ
อืม
happy ผู้ใหญ่ก็อ้าวแล้วเดี๋ยวไปไม่รอดแล้วจะกลับมานะคะอะไรอย่างเงี้ยก็บอกเขาอย่างนี้
อ่าฮะ
อ
มีอะไรจะปรึกษา
อ่าฮะ
ืม
กัน เราก็ทำมันมีอันนี้อัลบั้มที่ อันแรกที่ออกมาการเดินทางของความคิดถึง
อันนี้หมายถึงออกมาก่อนอันนี้อะฮะ
เอ่ออันนี้ตั้งอัลบั้มแรกที่ทำเองอะ
อ๋ออัลบั้มนะเขียนเองไหมพี่ก้อยเขียน
เคยเขียนเพลงเนี่ยมันไม่ค่อยโดนนะ
อ๋อไม่โดนเลยเลยเราร้องดีกว่าอ่าอ่าฮะ
ร้องดีกว่า อืมก็มีอันนี้เป็นเพลงใหม่ทั้งชุด
ครับ
แล้วก็เอ่อพอได้ ทุนได้สตางค์นี้มาก็มาทำต่อเพราะว่ายุคนี้ เราไม่ยังเรายังชีพไม่ได้ด้วย
ด้วยอ่
ใช
เราอยู่ไม่ได้
า
่
ด้วยการขายซีดีอีกแล้วนะคะ
ใช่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 
มันมันเป็น
แต่มันเป็นความสุขของของของคนร้องเพลงซึ่งซึ่งเรารู้ว่ายังมีกลุ่มหนึ่งอย่างเนี้ยเขายังแคร์และพร้อมที่จะ เขาอยากได้มาเป็นหนึ่งในคอลเลกชันที่เขามีอยู่แล้วตั้งแต่เขาโต
ถูกถูกต้อง
เออ
ตั้งแต่เขาโตมา
อืมอืม
อืมเขาก็เราก็เลยมีแรงทำ
โอ้โหลื่นเลยนะฮะพ่อมาเจอพี่ก้อยนี่อย่างแมปเองเนี่ยเคยฟังเพลงพี่ก้อยแต่ว่าก็ไม่ได้ตามติดวันนี้มาเจอตกใจโอ้โหพี่ก้อย active เป็นคนแบบ alert สนุกสนานมากเลยวันนี้คุณผู้ชมเองก็คงจะได้ทราบเรื่องราวต่างๆแต่ด้วยความที่พี่ก้อยบอกว่าเป็นคนจู้จี้จุกจิกเนี่ยมันลามไปถึงเรื่องราวของอาหารการกินด้วยเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยมันเป็นยังไงกันเดี๋ยวได้รู้ครับ
ไง
KaoGap บวกบวกในช่วงที่สองนี้นะครับตอนนี้เราย้ายมุมจากที่นั่งคุยเมื่อสักครู่มาถึงมุมด้านนี้ดีกว่านี่ตอนนี้พี่ก้อยก็เข้ามาประจำการแล้วนะครับเมื่อกี้พูดถึง เอ่อเรื่องราวที่บอกว่าพี่ก้อยเนี่ยเป็นคนชอบแบบจู้จี้จู้จี้มากจุกจิกจุกก็เลยกลายเป็นเรื่องที่มาของร้านนี้ด้วยป่ะตู้ไอติม
by Saranya
by Saranya แล้วต้องแบบ
ท่าทางดูจะกินคนอื่นทำไม่อร่อยไม่ถูกใจอ่ะ
ใช่
มาดูจากเมนูดีกว่าว่า
อ่ะมาดูเมนูกันหน่อยฮะ
ไม่มีอะไรจะดีกว่าการที่ได้ดูเมนูว่าร้านนี้เขาเสนออะไรบ้าง
ของว่ามีแซนด์วิชแฮมชีส grill นะครับแล้วก็มีขนมปังกระเทียมสดออริกาโน่นี่แซนด์วิชไข่สลัดปลอดสารพิษหมูไก่ไข่นี่แล้วนี่ก็จะเป็นน้ำทั้งหลายมีชา
แล้วก็
ขนมมีรูปขนมให้ดูซึ่งขนมจะเห็นวางอยู่แล้วอะไรฮะ
ออเดอร์
ออเดอร์เลยอะฮะ
แซนด์วิช grill ครับ
โอ้โห
one for me
เอ๊ะทานข้าวมาแล้วแล้วไม่ใช่เหรอ
โอ้ยไม่สนไอ้เรื่องกินมาแล้วนี่บางทีที่หลังกินได้เรื่อยๆก้อย
โอเคกินได้เรื่อยๆ
กินได้เรื่อยๆ
แขวนไป
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้เห็นไอศครีมเลยขอสัมภาษณ์พี่กบนิดนึง
เออไอไอศครีม
ผมละชอบไอศครีมนี่มากฮะ เห็นมานะฮะเมนูนี้น่ารักครับป๊อปคอร์นครับเป็นไอศครีมป๊อปคอร์นครับ
มะม่วงเนี่ยจะเป็นมะม่วงจากบ้านคุณ Saranya เลยนะ
อ้าวนี่มะม่วงที่ต้นที่บ้านเลยเหรอ
ที่บ้านมีต้นมะม่วงด้วยเหรอมะม่วงอะไรสามฤดูเปล่า
เยอะมากค่ะน้ำดอกไม้กับมหาชนกอันนี้จะเป็นมหา
มีน้ำดอกไม้และมหาชนก มหา
มหา
ชนก
ชนกมัน
ชนกลูก
มหา
จะหอ
ใหญ่ๆ
ชนกโอ้โห
มมากอ่ะแก้มแดงๆหน่อยมหาชนก
ครับก็เท่ากับว่าเมื่อทานไปแล้วเสียงของคุณจะดีขึ้น
อ๋อ
ไม่เกี่ยว
กล่อง
ผลิตภัณฑ์
ไม่เกี่ยว
เสียง เส้นเสียงจะดีขึ้น
ไม่ผลิตภัณฑ์นี่แบบว่าในครอบครัวมากๆเลย
มาก เพราะฉะนั้นคนที่มาเนี่ยเราเรา
มันเป็นครอบครัวเลยนะผมว่าน่ารักดี homemade จริงๆ
เรา ใช่ใช่เรารู้สึกว่าคนที่มานี่ก็เป็นครอบครัวกับเราเหมือนกันเป็น
เออ
ครับ
เพื่อนเป็นพี่เป็นน้องต้องได้สิ่งดีๆอะค่ะ
อ่าฮะวันนี้มีหลายคนเข้ามาเชียร์กันด้วยงั้นเดี๋ยวเราต้องทำอะไรเป็นแบบ
แน่นอนเลย
snack ให้
กำลังแม็ปเขาบอกว่าพ่ออยากจะให้พี่ก้อยพี่กบเนี่ยแนะนำเมนูอะไรง่ายๆที่แบบว่าอยากโชว์ให้เราดูหน่อยให้คุณผู้ชมเห็นหน่อยอาจจะเป็นไอ
ฮะ
ทำทานเอง
เดียที่ให้เรา
เมนูของที่
ได้
ไปทำ
ร้านอ่า
เออทำทานได้
อันนี้คืออะไรครับพี่ก้อยโอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมบราว
เรานี่
ระโอ้โห
นี่
ไม่ต้องไม่ต้องเอาแล้วไงยุ่งแล้วแม็ป
แตกเอาฮะยุ่งแล้วฮะผมว่า ยุ่งแล้วไงฮะยุ่งแล้วฮะ
ใช่แล้วก็จะ
ครับ
ชีส
จะ
เราจะห่างกันไป
ด้านนี้เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องพลิกด้าน
ฉันก็ไม่ว่า
สรุปแล้วก็คือว่าโอ้โห
โอ้
ลอง close up ดูนะครับว่าจังหวะที่ได้ที่ของมันเนี่ยดูหูย
ก่อนจะนอนคิดถึงกันสักครั้งหนึ่ง
คุณผู้ชมฮะคือไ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 อ
เอาละอย่างนี้
แซนด์วิช grilled cheese แบบอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้ามันจะกินอร่อยเนี่ย
ครับ
มันต้องอย่างที่ผมเนี่ยที่ผมบอกนี่ไง เพราะฉะนั้นผู้คนจะไปทำกินเองเนี่ยต้องลองผิดลองถูกสัก สองสาม ครั้ง
อืม
ลองดูนะฮะ
ไม่บ้างอะไรบ้างนิ่มบ้างอะไรบ้างนะ
ไม่ไม่มาอะไรบ้างนี่ใช่ไหม
อะไรบ้าง
อะไรบ้างถ้าไม่บ้างนี่กินไม่ได้
เออ <laughs> แม่ก็ลองผิดลองถูกไงนิ่มไปหรือไม่ไปหน่อย
แต่เห็นได้เลย ก่อนเทสคอส
เทสด้วยนะฮะ
เป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับดูที่ทำอย่างนี้เนี่ยอุปกรณ์ไม่มีอะไรมากเลยขนมปังสองแผ่นแล้วแต่ที่คุณสามารถจะหาได้เอาละคุณผู้ชมครับ
นี่นี่เอง ครับ
ก็อยากจะบอกว่ามีความสุขกันนะครับติดตามรายการKaoGapในวันนี้สองคนพ่อลูกมีโอกาสได้คุณเจอคุณ Saranya ส่งเสริมสวัสดิ์คุณกบมีโอกาสได้รับทราบแล้วทั้งเรื่องราวของดนตรีที่วันนี้ยังเธอยัง
ใช่ครับ
active อยู่เสมอ
มาก active มากครับ
นะฮะ พี่แม็กบอก active มากเลยดีก้อย active มากก็ดีแล้วนะไม่ใช่มาเจอก้อย
นี่สดชื่น
Saranya แล้วค่ะ
ไม่ตอนตอนแรกนึกว่าพี่ก้อยพี่ก้อยเป็นคนอย่างนั้นนึกว่าเป็นคนร้องเพลง
เออ
คิดว่าเป็นยังไง
แบบคนแบบ นึกว่าเป็นแบบว่าเรียบร้อยแบบว่า
เรียบร้อยอยู่
นุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่มนุ่ม
เรียบร้อยอยู่
เออ
นิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเออแบบว่าหญิงหญิงมาก
หญิงหญิง
อืมก็เขาโอเค
ๆใช่แต่ว่าพลังเยอะดูพลังแบบ
เขา เขาบอกโอ้โหพ่อพี่ก้อยนี่ปี๊ดมากเลยนะแบบ
<laughs> วันนี้ชมหรือเปล่าเนี่ย
ก็ happy กันดีนะครับ
นะครับ
ถ้าบอกว่าใครผ่านไปผ่านมา ในละแวกนี้
ในละแวกนี้
แวะเข้ามาสัมมากรได้เลย
ครับโอ้ต่อต่อบราวนี่เลยเหรอครับโอ้โห
อืม
ไม่ต้องเกรงใจ
ตอนบราวนี่เสร็จแล้วเดี๋ยวพอลาปิดกล้องไปแล้วทีนี้ไล่ชิมทั้งแถวเลย
อืม ต้องไอศกรีมปุ๊มาหน่อย <laughs> คุณผู้ชมแวะมาได้เลยที่นี่มีเว็บไซต์ด้วยใช่ไหม Do I Gym
ทู I Tim เออสะกดแบบง่ายดีอ่ะ
นะครับ
เข้าใจแล้วจริงๆมันมันก็เป็นมันเข้าใจง่ายเอาจำง่าย
ลองแวะมาชิมได้ถ้าเกิดมาในย่านนี้
T W O I Tim
Two item
com อื
Two <laughs> item นะ
ม โอเคเอาละครับอ่ะแมปปิดเลย
โอเคครับ ครับผมขอบคุณพี่ก้อยมากๆเลยวันนี้กับพี่กบด้วยนะครับ happy มากเลยครับก็ยังไงติดตามรายการต่อไป
ขอบคุณคุณกบด้วยครับ
นานๆได้ไหม นานๆจะ
ได้มาสักที
ต้องมาทุกวันเสาร์แหละแน่
ทั้งในวันคืนที่เหินห่าง อยากเติมความรักให้เต็ม หัวใจ
นี่ โอ้โห
ก่อนจะนอนคิดถึงกันสักครั้งหนึ่ง ยิ่งจะนอนฝันถึงกันก็ยิ่งขอบใจ ตื่นขึ้นมาคิดถึงอีกสักครั้งหนึ่ง
สวัสดีนะครับพี่ก้อยครับบูบ
สวัสดีครับ
ู ขอบคุณมากเลยครับ
<laughs> ตู้ไอติม
เอาละครับ ตู้ไอติมใช่ครับวันนี้ด้วยความคิดถึงนะครับก็เลยแวะมาหาพี่ก้อยกันนะครับก็เชื่อว่าคุณผู้ชมเองเนี่ยคงจะได้รับบรรยากาศที่น่ารักของเราได้เห็นแล้วก็ถ้าเกิดมาแถวนี้ก็แวะมาได้เลยนะครับอยู่ที่ซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยสิบในหมู่บ้านสัมมากรถ้าเกิดเข้ามาจากปากซอยเนี่ยพี่ก้อยบอกผ่านลูกระนาดมาสามลูกเท่านั้น
เหยียบเท้าแล้ว
เหยียบเท้าครับก็จะอยู่ทางขวานี่เองนะครับเจอเลยร้านตู้ไอติมนั่นเองนะฮะ
สำหรับผมนะครับก็เอาอารมณ์จากการที่ได้กินแซนด์วิชที่
ครับ
grilled sandwich นะครับแล้วก็ไอศครีม
ครับ บราวนี่
บราวนี่หลายๆอย่างแล้วได้ฟังเพลงเพราะๆได้คุยกับก้อยแค่นี้คิดว่าคงจะ happy กันแล้วนะครับเอาไว้ติดตามกันใหม่ในตอนหน้ากับรายการKaoGapสองคนพ่อลูกหมึกแมปแล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ
ใช่แล้ว ใช่ สวัสดีครับและวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับร้าน Hungry Eatery ในโครงการ Shelter One Acre นะครับแล้วก็ร้านตู้ไอติมด้วยอ่ะตอนนี้ไปจริงแล้ว
สตาร์ทเลยปรึ้ม
เอาเอาขาขึ้นมาไปนี่ครับไปนี่ครับ
ไปเลยครับ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
ไปครับ